เป็นแต่เป็นลูกครึ่งเถอะวะ
ไปเบิ่งไกลๆก็ดูพระองค์
ผมสีทอง ปาด
ยับไปเบิ่งไกลๆก็ดูพระองค์
มึงต้นขาไม่ขึ้น ไปตะฟัดดีเทนน้องลา ปาด หันหน้าไม่ไอ้ย่นโชมึงจากบาทเนี่ยนะ
บอกหันหน้ามาเบิ่งก็ดูพระองค์
เบื่อ
อุ้ย
พี่ยังแก้ว
พระองค์พระองค์
เอาแม่สหาย
อุ้ย
เสด็จพ่อครับผู้ใดปล่อยมาครับมาที่เมียนะว่าครับเสด็จพ่อ
นี่แหละคนที่เก็บวาวของเจ้าได้อะปิ่นทอง
อุ้ยมันแม่นอยู่บ่พระองค์
เขามาอ้างตนอ้างโตบอกว่า
พระองค์
ภายในศาลนั้น
ใจเย็นพระองค์ใจเย็น
ขาอ่อน
บอกว่าไผเก็บวาวได้
ใจเย็น
เอาเป็นลมเอาเป็นลม
ต้องเป็นสะใภ้ของ องค์สามอย่างเดียว
คือว่าจังสันพระองค์
เจ้าเสียเรื่องนี้จังไหนล่ะฮะ
เบิ่งหน้าตาด้วย
เรื่องจริงนะครับเสด็จพ่อ
เรื่องจริงว่าจริงมันก็อยู่ในศาลแล้วปิ่นทอง
มาทำตามสัญญาซะดีๆ
โอ้
พระองค์
ปวดหัวเธอเนาะ
บ่ต้องปวดเพคะมาพี่
เอาไม่เที่ยว
อุ้ย
ว้าย
พระองค์เป็นจังสั้น
หนาขึ้นจังมาบัดนี้เพื่อนสิไปอยากได้
นี่เธอเป็นผู้ใดกัน โอ้ยเลยเป็นแม่นคนบ่ละพระองค์
แก้วเพคะ
นี่เธอเป็นผู้ใดกันถึงได้บังอาจ
แก้วเพคะแก้วเพคะแก้วจ้า
มันสว่าเกลียวพนะพระองค์
แต่หนาเขากับอยากมอง
แล้วเธอมันมีอันใดถึงได้มาเข้าในเวียงในวังของพระองค์ปิ่นทองนี่ฮะ
อ้าวแก้วก็มาตามสัญญาที่อยู่ในศาลของพระปิ่นทองเขียนไว้กับบาท
ตาย
สัญญา
จุฬาไง
ตายตายตาย
มันเอาสัญญามาทวงพระองค์เฮ็ดจังไหนบัดนี้
เพคะ เดี๋ยว
พระองค์พระองค์
สัญญาขีดตัว
ว้ายไม่ได้ตั๋วไม่ได้ตั๋วไม่ได้ตั๋วค่ะ
นั่นวาว นั่นสัญญา
พระองค์
มียังอีกบ่ดี
เอา
ฟังเด้อผีหน้ามา แม่นมึงได้วางมาทุ่นล่าชาก็ตามสาง
คือส่งศูนย์แถวบัด
ในชาตินี้กูกับมึงบ่มีทาง สิได้นอนรวมซ่อนฝันไปทอนอีนาผี
ไหลมันลงจากเวียงจากบ้างไปเลยพระองค์
ตายแล้ว
อย่าไปยอมมันพระองค์ไหลมันลงจากเวียงจากบ้างไปเลย
ปิ่นทองอ้ายมีจดหมายไปนำวาว อยู่ในศาลประกาศหาเจ้าสาวมาเป็นเมียอยู่ร่วมน้อมร่วมห่มเฮียง
เฮ้อ
แต่เด็ดปลุลุ
หยุดเดี๋ยวนี้นะแก้ว
โอ้ยมันสังกาเสด็จปูแท้เลย
ผู้ใดเป็นปูของเจ้าฮะ อย่ามาพูดจาสามหาวเช่นนี้นะ
ห่วยอีกว่าโดนกระสิเป็นแล้วเว้ยเนาะ <laughs> แต่เด็ดปูพนันซ่องหลีกเลี่ยงมายอมรับเอาฉัน
อย่าไปไก่มันนะพระองค์
เฮาสองคนนี่มาตกลงกันดังที่เคยสัญญาไว้ ว่าคนใดก็ต้องเป็นคนนั้นมาร่วมกันบันบแมน
หยุด
อยู่ในศาลน่ะ กระปินทองว่าสิเยื่อมเครื่องเขียนยังเป็นแฟนกับอีเกลตกลงแล้วจังคอยมาเพคะ
เว้ย
อย่าไปไกลนั่งเจ้าหนามา
อีหมาติดโควิด
ว้าย
อุ้ย แก้วเป็นโควิดติแก้ว
ไหลมันไปเลยพระองค์อย่าสไปย่อมมัน
ออกไปจากเวียงจากห้องกูเดี๋ยวนี้
เจ้าคือเปล่า
ว่าเอาละเนาะหนาขึ้นมาไปที่พี่สิไปเอา
ป้าด เห็นว่าจนเจสี่กับมี
มีอย่าง
หยุดนี่นะ
อีมีนาว <laughs> คือบาดคือเมียเขาอยู่เลยล่ะ
เฮ้ย
เสด็จพี่
ลองเบิ่งจะเกี
ของมา
ได้โมซอยลูกที่ละเสด็จพี่
ยกนะ ยานมึงลืมหมดบ้านเลขที่พูละ
บ่เสด็จพอไปได้พระองค์
เสด็จพ่อครับ
ถามพระองค์เลยเพิ่นจะเอาจังใด
องค์ปิ่นทอง เจ้าเฮ็ดหยังทำหยังบ่ปรึกษาพอเลยเหรอฮะ
จะเอาหรือเปล่า ถ้าบ่เอานี่นะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้
ถ้าบ่เอาบ่หยุด ถ้าบ่เอานี่
ฟังเราก่อนอีแก้ว
ขึ้นบ้านใดเมืองใดแก้วจะไปประกาศก้าวร้องไปเลยว่าเมืองมิถิลานครเนี่ยว่าบ่ตรงสัญญา
แม่นแล้วแก้ว
ปาด
เว้า ตัดแล้วขึ้นคำเศร้าเป็นเศร้าเป็นเศร้าเป็น
องค์มงคลโมโหหายลูกชายตัว
ว้า
เฮ็ดผ้าตา
ไอ้ไม่แก้ว
ลูกไผ่ปล่อยแลนมา นำหอดเทือนยังบ่ยานคือสารจอพร้อมอ่านทวน ไผ่ผู้เก็บวาวได้ โอ้ย
เจ้าเพคะ
สะไพปูพญาเมืองโอยนา โอยนอ บ่ให้เถียงคำศัพท์ว่าจังใดต้องคำนั้น ละหันมาวางแผนสอนคิดตัดตอนเออให้ไกลห่างคิดหาทางผู้ที่เป็นนอ สะใภ้ ต้องสวยโก จางแม่นคือโอ้ยเดนอโอ้ โอ้ย
เจ็บตา
โอ้ยนาโอ้ยลันนา แก้วโอ้ย
จ้า จ้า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 เพคะ
ตกลงสิเอาผัวผู้นี้ตกลงแท้ว่าแน่นอนวัติวา
แน่นอนเพคะเพคะ
พระโธ ลอยหน้าลอยตาเนาะเจ้านะฮะ
บ่ลอยตะหนาและยังอื่นก็ลอยเพคะ
เดี๋ยวเจลอยอังคารยับไป
ถ้าตกลงว่าสิเอาอิหลี ต้องมีขอแลกเปลี่ยนนะแก้วนะ
เอามีขออย่างแลกเปลี่ยนอีกเพคะ
ขอแลกเปลี่ยน
<laughs> เดี๋ยวนี้พระคณิษฐาของเฮานะแก้ว
ให้พี่ขาเป็นไผ่แล้วเพคะ
เดี๋ยว พักขา
ฮะ
โอ
พักขา
พักขา
้ย เสียจักบาทนี่เนี่ย
อุ้ย
สมกับว่าเป็นบ้านปลาขาดอนตัวนี้นะ
เอาก็เป็น
พระคณิษฐาก็ขึ้นน้องสาวของเฮาเนี่ยแม่แก้ว
เอาแล้วเป็นหยังมาเกี่ยวหยังกับแก้วบัดนี้เพคะ
เอา มันเป็นสิบเกี่ยวกับแก้วขันแก้วอยากอภิเษกสมรสกับพระปิ่นทองอีหลีพระคณิษฐาของเฮาน่ะถือยักจับไปหลายป่าหลายปีแล้ว
ว่ากระจ้างแล้วยักจับกินว่ามันแม่ข่อยได้ลานิท้าเจ้า
แก้ว ขันไปก็ออกไปเลยบ่ต้องมาเอาเด้อ
ว้า
อุ้ย
เพคะ
ฟังขอแลกเปลี่ยนก่อนเปียง
ฟังอยู่เพคะ
ขันเจ้าสิอภิเษกสมรสกับพระปิ่นทองอีหลี เจ้าต้องไปเขาคิชกูฏไปเอาแก้วเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงไปต่อสู้กับยักษ์ให้ได้เว้ย
ฮะ เขาคิดจะกูดมันอยู่หม่องใดล่ะเพคะ
แก้ว อยู่ใกล้เขาสวนกวาง
พูนอยู่ไกลๆพุ่นน่ะ
ฮะ
ใกล้เขาสวนกวาง
อยู่ใกล้ๆเขาต้นกวาง เราต้นแพร่ติ
เออกูอยากตอนนี้
เสด็จพี่
อยากยังปิ่งไก่ย่าง
ก็อยากเขาสวนกวาง
บอกว่าแม่เสด็จ
ไก่ย่างเขาสวนกวาง
แก้ว ตกลงสิได้คือบ่ได้
ตกลงเพคะ
<laughs> ลูกหลา บ่ต้องห่วงเลยเรื่องนี้พอออกกฎหมายเรียบร้อย
สั่นละเนาะ
สิไปจังใด
แล้ว ผู้ใดไปเอาแก้วเจ็ดสีมานี่เจ็ดแสงมาต่อยเกลี้ยงบอลยั่งตัวลูกหลา
เอามีอย่างคือว่าตายตายพระองค์
รอไม่ไปตายไว้พยาขาดเสด็จ
พระองค์เพคะ
รอมันไป
พ่อ
มันเป็นแผนของเสด็จพ่อ
ตายมันโง่คืออย่างนี้อีแก้ว
ที่
ไป
พระองค์เพคะ
ฮะว่าจังไหนแก้ว
อย่าจำกันใจไหมต่อได้ยินเบิดหรอเพคะ
โอ้ย ได้ยินเราสิไปบ่ไปแก้ว
ไปเพคะ
ไป
ไป
ที่พระองค์เราไว้แก้วนี่ไปได้แน่นอน ก่อนจะไปขอจูบพระปิ่นทองเนี่ยเพคะ
โอ้ย
ไปมีกี่
เบ้าจังเบ้าเจ้าสิมาสั่งล่าพระปินทองวะเจ๊
เพคะ
ให้โอกาส2 นาทีนะแก้วนะ
ไปจูบเลยแก้วไปจูบเลย
เสด็จพ่อ ไม่ต้องมาเอาด้วยครับ
ไปเฮ็ดให้มันตายใจลูกไป
คอยบอกกันเราเสด็จ
คอยเบ้าคอยใจเฮ็ดให้มันตายใจให้มันเฝ้าออกเวียงออกว่างแม่ลูกหลาไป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 คนดีของพ่อไปไปไปลูกหลาไป
องค์ปรินองค์ปริน องค์ปริน สเต็ป
ระวังเนอะ
เฮ็ดหนวดตัวไปตัวพระองค์ไปตัว
ไปเลยพระองค์ระวังเนอะพระ
ตัว
องค์
เหตุตามแผนเลยพระองค์
มันจังใดก็ได้ตัวลูกหลาไป
จะกังวลใจเลยพระองค์ตัว
เข้าไปซะเด้อ ไป
ตอนนี้แก้วลามา
ลีลาอีกแล้ว
ลาปุญญาไก่นี่
โอ้ย
เอามันยังเอ๊ะ
ผู้ใดเป็นปูอยู่หันเดี๋ยวนี้
เอากับปูตัวอันนี้เป็นลูก
บอชอบบอต้องว่าปู
จักน้อยก็ได้เป็น
ตอนนี้แก้วนามาลาพี่อ้ายไก่นี่
โอ้ย พี่อ้ายจังไดเดี๋ยวนี้
อ๋อมันแบบกูเอิดปูเนาะ
ก็เป็นน้องพ้องตะเหิง
อ๋อแต่พ่อวะตอนนี้แก้วนามาลาปุญญาไก่นี้พร้อมทั้งสามีนางยาได้สิ่งสั่งไห้ว้า
อ่อนซ่อน
ขันบ่ตายแกสิขึ้นมาบ้านมาแต่งงานคือเจ้าว่า
กอดเลยแก้วกอดเลยแก้ว
คุณนักกิกระเดี่ยงปุยามันถีบ
ต่อไปในเปียง
พระปิ่นทอง
โอ้ย
หนึ่ง
จะชีเดียนให้สู
สอง
ยิ้มในเปียง
สามกอดไปแก้ว
รีบตามแผนไปเลย
โอ้ย
ยิ้มในแก้วนามาคนนี้ได้ซื่นใจในเปียง
อยู่ไกลหูตื่น
ฟื้นฟื้นพระองค์ฟื้นฟื้น
ทำทาเฮ็ดเป็นรถพระองค์
ฟื้นเดี๋ยว
โอ้ย
ว้าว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 
เป็นยังไงพระองค์สหาย
ระวังระวัง
หนาวเปื่อยไปหมด
โอ้ยบ่เป็นหยังพระองค์บ่เป็นหยัง
กูดีใจ กูอ่อนซ้อน
อุ้ย มันมาเมียนดอกย่านจังใดมากำนมกูปับโลด
เฮ้ยกูว่ามึงกอดเขาได้แก้วว่าหัน
ว้ายบ่เมียน
ระวังเด้อพระองค์
เขากำน้องมึงติ
กำนมคอย
เอา
ปาดผิดผีแล้ว
พิษผี
เหตุจังไหนบัน
เอาอีก
อ๋อ
ที่เฝ้าไปเฝ้าไปตายขึ้นไปมึงอะ
ไปกันเด้อ
เฮ้ย
ไปกันเด้อปู
เฝ้าไปเฝ้าตายซะแก้ว
ไปกันเด้อเพคะ
เฝ้าไปเฮ้ย ถ้ากูหายทั้งหนาไล่กูมึงกันดีเนาะ
นี่ล่ะปิ่นทองเอ้ย
เสด็จพ่อพะยะค่ะ แสดงว่า
เฮ็ดหยังทำหยังที่หลังน่ะปรึกษาพ่อกับแม่ก่อนนะลูกเด้อก่อนสิเฮ็ดสิทำอีหยังนั่นต้องปรึกษาผู้หลักผู้ใหญ่ก่อนบ่แม่นว่าสิเฮ็ดโดยพลการเด้อลูกหลา
พะยะค่ะเสด็จพ่อ ครั้งนี้ปิ่นทองคิดว่าดี เสด็จพ่อให้อภัยปิ่นทองเลยเด้อครับ
บ่เป็นอย่างลูกหลา ผิดด้ามเทือเบื่อด้ามที่คนเฮาหูจักผิดแล้วก็ต้องหูจักรับผิดชอบสิ่งที่มันผิดแล้วก็หูจักขอโทษถือว่าเป็นบุคคลที่ประเสริฐละลูกหลา
พะยะค่ะเสด็จพ่อ
ที่หน้าที่หลังอย่าเหตุอีกนะลูกเด้อ
เสด็จพ่อเสด็จแม่ หายสงสัย สำบายพระไทยไปเพคะ
บ่เป็นอย่างแล้วน้มเก่งเอ้ย
สบายละแม่นบ่
สบายใจแล้วน้มเก่งเอ้ย
เสิร์สวรรคตได้แล้วเพคะ
โอ้ย
โอ้ยสวรรค์นครจังใดเดี๋ยวนี้น้อง
เก่งมาบอกไปทัวแท้
หุบปากเจ้าเดี๋ยวนี้นะน้มเก่ง
คนสันตัว
เดี๋ยว
เข้าไปพัก
ถ้าท่านมอมสันพูดล่าว่าไปเก็บได้บัตรที่เผาถิ่มได้นี่ตัวปัญหานี่
สิตายก่อนเถ่านะจะบอกให้ ไปเลยน้มเก่ง
เพคะ
จัดการมันโตปัญหานี่อย่าเอาเก็บไว้
เท่าได้ฟังบิดาเว้ากระเบ้าใจหายสวง คิดวางแผนหลอกลวงตัวอีแก้วหน้ามาไปตายถิ่มดอกอยู่ภู
ปลอดแน่นอน
และสาธุสาธุเด้อย่ามือไปในดาวให้ลงไพ่อยู่กลางป่า หมูฝูงเสือและสร้างกินซ้ำเป็นเหยื่อมัน
รับรองว่ามันตายแน่นอนลูกอ่ะ
ยายขึ้นมาโค้งกลับมานอขวางโลกตกโศกตายอีกซ้ำ น้ำใจข่อย ผู้เหนียววอนเดลนา โอ้ยนาโอ้ยนอ นี่นา
นั่นล่ะปิ่นทองเอ้ย การวางแผนนี่รับรองว่ามันบ่ยั่งแน่นอนอีแก้ว ผู้ใดไปก็ตายเกี้ยงมินลินทหารของเฮาไปเป็นร้อยเป็นพันบ่เหลือขึ้นมาจักคนจังไหนก็บ่มีการอภิเษกสมรสขึ้นแน่นอนระหว่างเจ้ากับอีแก้วหนามาเว้ย <laughs>
เป็นความคิดที่ดีแล้วครับเสด็จพ่อ
เอาละลูกหลา พิษดามเถื่อเบื่อดามที่บ่เป็นอย่างลูกหลา แต่ว่าก่อนสิเฮ็ดหยังทำหยังให้คิดเบิ่งดีๆให้มันดีก่อนนะลูกหลาเด้อ บัดนี้ พ่อกับแม่ แล้วก็ปีนเงินปีนคำปีนเพชร
พระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
สิเข้าไปพักผ่อนก่อนให้เจ้าอยู่ผู้เดียวคิดเบิ่งดีๆตรีตองเบิ่งดีๆลูกหลาการทำอย่างคือกันปีนเงินปีนคำปีนเพชรคือกันลูกหลาเอาปะเข้าไปพักผ่อนปะ
พระเจ้าค่ะ
คิดอีหยังจังเอาฮักมาล้อเล่นเจ็บกับเป็นมันกะเด่นแล้วใจอายเฮ็ดกันคักใส่ว่ามักฮักกันหลายทิมกันง่ายจังแม่นเจ้าเฮ็ดอายคัก ขึ้นจังได้จังทิมอายไปฮักเขาเจ็บเจ้าเจ้าอกข้างซ้ายเป็นพักพัก ปานถือค้อนทุบใส่ใจแบบหนักหนัก ถือกับดักตกหลุมพรางกลางหัวใจ ทุ่มเทคักหลับได้ฮักเนาเนา เจ็บปวดเราย้อนว่าเจ้าลายใจ ใจฮักฮักบอกความฮักที่พังพัง เจ็บจังจังสั่งได้สั่งคนใจร้ายใจฮักฮักย้อนว่าฮักคนหลายใจ เจ็บเจียนตายจังแม่นเจ้าเฮ็ดอายคัก ก็ฮักผู้ใดก็มีแต่อกหักพอคบได้สักพักก็จูกคักหัวใจ สิมีบ่นอคนที่บ่ลายใจสิหาใส่นอจังแม่นพอคักลายฮักไผคบไผใจก็มีแต่ฮัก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  ทุ่มเทคักหลับได้ฮักเนาเนาเจ็บปวดเราย้อนว่าเจ้าลายใจ ใจฮักฮักบอกความฮักที่พังพัง เจ็บจังจังสั่งได้สั่งคนใจร้ายใจฮักฮักย้อนว่าฮักคนหลายใจ เจ็บเจียนตายจังแม่นเจ้าเฮ็ดอายคัก ใจฮักฮักบอกความฮักที่พังพัง เจ็บจังจังสั่งได้สั่งคนใจร้ายใจฮักฮักย้อนว่าฮักคนหลายใจ เจ็บเจียนตายจังแม่นเจ้าเฮ็ดอายคัก ชัดชัดชัดชาดีดาดีดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดีดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดีดัดชา ชัดชัดชัดชาดีดาดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดีดัดชาชัดชัดชัดชาดีดาดัดชา
พี่น้องเอ๋ยเพิ่นว่าโจติกาก่อนบันพระยาเมืองไว้นี่ก่อน จังว่าตอนหน้าพุ่นยังสิกว้างกว่าหลัง แก้วเอ๋ยแก้วเพิ่น ขอบประความหักอายยังหมายปองสมสู ถือเป็นสู่ตั้งแต่พุ่นเข้าได้วรับสาร องค์ผู้บานรับสั่งใส่ให้ไปหาแก้วมณี ทางว่าหาบ่ได้ กระจายเป็นสะใภ้พระญาเมือง ฉากนี้ย้อนกล่าวมาถึง องค์พอมุนี รักษาศีลบำเพ็ญศีลอยู่กลางป่าสิออกเอ่ยเคยว่าจาว่าจังใดมุนม้วนต่อนิทานแก้วหน้าม้าขน่อย อ้าว เชียมเชียมแน่น้อย โยมที่เห็นละ มา ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ น้อย
ครับ
น้ำ น้ำหนอ คือมันน้ำไผ่ติหน่อย
ครับ
มา <coughs> วันนโลกจงเจริญ <laughs> โอ้ อาตมาก็คือฤาษี บำเพ็ญภาวนาอยู่บ่ได้ขาด อยู่กลางโคกกลางป่า แม่ออกค่ำก็บ่มาจากเถี่ย คือจากสันจิปโลมก็ให้น้อยนี่แหละไปซับแม่นมาน้อย น้อย
ครับ
ฟังปูเว้าแน่
ครับ
บอกแล้วว่าจะโทษไหล มันนอนเดือก เอาบอกคาถา
เอาครับ
ฮะ
เอา
คันได้คาถาแล้วพุทธสาวแลน้ำกรดบืนๆได้ห้าซิกไปเนี่ย เอาบ่
เอา
โอ้ย วันนโลกจงเจริญ เอ้น้อย
ครับ
มาม่าสองหออยู่ใส่
อยู่ทั้งกุดล่ะครับ
แมนบ่นะ
แมนครับ
หน้าตาจังสี่มีพิรุษ ลวก กินดิบ
ลวกครับ
แสดงว่า รับความจริงละแมนบ่
แมนครับ
เอาประนมมือขึ้นจะพาวาคาถา องค์ใด ผ่าสามพุทธ
องค์ใดพระสัมพุทธ
โอ้ย น้อย
ครับ
ใส่ยาที่ฟันหยังวะ
เกลือครับ
เกลือ ใครก็ใบคอยอยู่ บริสุทธิ์ หัวอย่างหน่อย คอยว่าคาถาความ
ครับ
ขี้บอสุด เอาไม้แกงลัด
บริสุทธิ์
ขี้บอสุด
ที่บริสุทธิ์
เอาไม้แกงลัด
เอาไม้แกงลัด
<laughs> เข่าทายอยู่หน่อย
ครับ
บ่ได้สันเข่าน้ำโยมหลายฝ่าลาปีหรอบ้า แหล่บางมวนจะก่อนในแบงหน่อย เท่าถาแถมสองพันปูนะ
ครับ
หาเป็นเก้า บัดนี้ เสือ ลงอาวาป้า อาวพวกพว ทั้งบ้านไกลและไกลทั้งบ้านเหนือและใต้อยู่ในนี้ว่ากี่คน พากันเดินดันโดนละมาวางกลางสนามแม่คนตามกลางทางระวังเมื่อกลาบาน ว่าที่ไปเสโนตันสั่งมาคือลานมาคือเปลวเจ้าคือฟังเห็ดกวางนั่นมา มุง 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 คอยว่าแล้วจะมุงอย่างเดียวนะเพราะแต่คอยว่าเฮ้ มุง
มง
นี่ละหน่อย เข้าตาม อ้าวเจ้าหากเท่าแก่แล้วเนื้อกะเหี่ยวหนังยาน
มง
ได้ทำตอนบุญว่ากดอันดีล้น
มง
ด้วยกุศลศีลสร้างเจ้าทำต้นที่ตอดให้เจ้าสันฟ้าวิมานกว้างสว่างสบาย
มง
บังไฟบังไฟ มีบังไฟดำเด้อบังไฟแต่ไรจะคือบุญพาเวียน อ้าวอ้าว ไม่เอา
บังไฟ
ไฟจะไหนมันคือสู่ข้าหันแต่นั้น บ้า น้อย
ครับ
มื้อนี้คือท้องจอกจอกว่ะ มื้อเช้าว่าที่ชวนไปหาหมออยู่ยาสามัญประจำบ้านแม่คือสีแดงๆใส่หยังแน่หน่อย มีกะไส้ดำมีบ่
มีครับ
มากระทืบโล่งมีบ่
มีครับ
แต่ว่าอันเขียวๆที่ฮอนๆมันไปใส่หน่อย
มันนั่น
มันหัวเป็นเยอะบ่
ครับ
ดื้อกลับมานะมือนึงคือจังตาสีขุนๆเนาะ อาตมาว่าเอาสีซะหน่อย ปนมมือขึ้นเฮากับภาวนาศีลอยู่นี่สุขเศร้าคำแหละ ศีลหานะโมจะได้บ่
ได้ครับ
นะโมน้อยได้บ่
ได้ครับ
นะโมใหญ่ได้บ่
ได้ครับ
เอาขันว่าได้เอานะโมใหญ่คอยฟังมึงดู
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมน้อย
นะโมตัสสะภะคะวะ
ว้ายมันน้อยโพดน้อยโพดเอาไว้เฮ้อ เอานะโมกลางกลาง
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา
เนี่ยเอาได้แล้วบาทนี่เดี๋ยวขอจะบอกคาถาตั้งจิตตั้งใจเดี๋ยวหันหน้าไปทางคุณ ว่านมมือขึ้น ว่าตามปูนะ
ครับ
อุ้มโคกลูก
อุ้มโคกลุก
สุกโคกลม
สุกโคกลม
โคกบอลม
โคกบ่ลม
อุ้มโคกลูก
อุ้มโคกลุก
เอาว่าบาทเนี่ย
ว่าบาดเนี่ย
คาถา
คาถา
บอกบังหันไหม
บอกว่าหันไหม
เอาแน่
แน่
มันจบแล้ว
มันจบแล้ว
อ้าว
อ้าว
มาสั่งนำความเถอะ
มันสั่งนำความแท้
เตะบักน้อยๆซะบ่
เตะบักน้อยๆซะบ่
อ้าว โอ้ยน้อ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 ยปูปูปูโอ้นั่ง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 โอ้ บ้าหน่อย มันเป็นจังชีดอกอาตมาว่ามื้อนี้มันเป็นแผ่นศิลาเคยแข็งกะเราอ่อนกระด้าง ปูว่ามันเป็นวังเว้งวังเว้งคือมีอันใดอันหนึ่งนี่ล่ะ นั่งเบิงเลี้ยงงานเบิงมันเป็นล้างสังหาร เห็ดเบิงดูล่างสังหรณ์
ล่างสังหรณ์
เป็นตาย่านเนาะ
ครับ
เมื่อคืนเห็นแมวเสื่องกันบ่
เห็นครับ
ได้ยินเสียงมันห้องบ่
ได้ยินครับ
แมวตัวผู้มันอยากเสื่องตัวเมียมันว่าจังใดหน่อย
เอาหรือบ่เอา
ตัวเมียมันสั่งตัวผู้มันตอบไปว่าจังใดหน่อย
บ่เอา
ว้า แต่ว่าตัวผู้มันยางคือเทิงอาสม ตัวเมียยางดากกลางไก่กลางไก่กลางไก่ มันเลยถามตัวเมียไปว่าจังไดน้อย
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0%นนอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่